สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์อานะครับผมในช่องของ RB Channel นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมก็เมื่อวานนะครับผมต้องบอกว่าฟุตบอลช่วงนี้เล่นยากจริงๆนะนะครับสามวันติดแล้วนะครับผมอาจารย์อาต้องกราบขอไปจริงๆนะครับผมอ่ะวันนี้วันอาทิตย์ก็จริงแต่จะเอาสเต็ปสเต็ปสามที่อาจารย์อาพูดเลยว่าอาจารย์อาตั้งใจคัดมากๆนะนะครับผมเพื่อที่เราจะไปเอาคืนนะครับผมตั้งใจคัดมากๆสามคู่นี้ที่อาจารย์มองว่าเช็คทุกส่วนเช็คทุกส่วนละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรับนักเตะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการเล่นทุกอย่างนะครับผมมาแล้วทุกอย่างจริงนะครับอาจารย์คัดมาแบบสามชั่วโมงกว่าจะได้สามคู่นี้อ่ะสามคู่นี้วันนี้ต้องแตกทุกคู่ให้ได้นะครับผมอ่ะเราไปคู่แรกกันเลยนะครับเป็นฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอล ทางฝั่งของ African Cup of Nations นะครับเซเนกัลนะครับผมของซืออย่างปาเป้เทียวนะครับวันนี้เจอกับเจ้าบ้านก็คือทางฝั่งของโมร็อกโกนะครับผมต้องบอกว่าโมร็อกโกของซืออย่างวาเลตเลกากุยนะครับผมถ้าเกิดคว้าถ้วยใบนี้ได้ก็โมร็อกโกจะเป็นทีมที่ จะเป็นทีมที่สามารถคว้าถ้วย African Cup of Nations นะครับผมในรอบ ห้าสิบ ปีเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าวันนี้เขามีแรงมุ่งมั่นจริงๆนะครับผมแล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับพวกเขาเป็นทีมเต็งหนึ่งครับนะครับแต่บทบาทในการเล่นในช่วงหลังเขาต้องยอมรับว่าเซเนกัลนะครับผมมีบทบาทการเล่นที่แข็งแกร่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกหลักยุโรปนะครับผมนิโคลัสแจ็กสันนะครับซาดิโอมาเน่นะครับผมต้องบอกว่าถ้าถามว่าเกมเนี้ยเรื่องของความจี๊ดจ๊าดในแนวรุกนะครับผมต้องอยู่ทางฝั่งเซเนกัลแต่ถ้าถามว่าเกมรับอาจารย์มองว่าโมร็อกโกนะครับผมผลงานทำได้ดีกว่าจริงๆเกมรับนะครับเซเนกัลก็ไม่ได้แย่นะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูในรอบที่ผ่านมาเซเนกัลโหต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยใช้ได้เลยนะครับไม่ได้แย่คือต้องบอกว่าใช้คำว่าเซเนกัลดีทั้งรับแล้วก็รุกดีกว่านะครับผมแล้วยิ่งรุกนี่คือดีมากเซเนกัลบทบาทในการเล่นเกมรุกดีกว่าทางฝั่งโมร็อกโกด้วยซ้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของทางฝั่งบทบาทการเจอกันล่าสุดล่าสุดเจอกันในฟุตบอลถ้วยนะครับผมเจอกันไม่นานเมื่อสิงหาคมนะครับจบไปที่โมร็อกโกนะครับไปเสมอเซเนกัล หนึ่งหนึ่ง ผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับเซเนกัลในฤดูกาลเนี้ยเสียประตูไปสองลูกนะครับผมทั้งทัวร์นาเมนต์นี้ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับผมถือว่าเกมรับ masterpiece แล้วทำได้ผมต้องบอกว่าทำได้เยอะนะนะครับผม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ สิบสอง ประตูนะสิบสอง ประตูเสียแค่สองลูกในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่แปลกครับนี่ครับที่ประตูคือเซเนกัลก็เป็นทีมเต็งมากๆเหมือนกันนะครับผมแล้วมีโอกาสที่จะเกมนี้สูสีแน่ๆนะครับผมส่วนทางฝั่งโมร็อกโกนะครับโมร็อกโกนะครับผมหนาทางฝั่งของอ่าในทัวร์นาเมนต์นี้โมร็อกโกเสียแค่ประตูเดียวนะ ก็คือเสียกับทางฝั่งของมาลีนะครับผมแต่บทบาทในการเล่นเกมรุกนะครับโมร็อกโกอาจจะดู drop ลงมาถ้าเทียบกับเซเนกัลนะครับผมก็โมร็อกโกยิงทางฝั่งทัวร์นาเมนต์ ที่บ้านของตัวเองนะครับผมก็ยิงไป หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ลูกนะครับต้องบอกคู่นี้สูสีมากคือถ้าทีมไหนต่อทีมนั้นนะครับมีโอกาสเสียเปรียบข้อแรกก่อนทำไมจนาชอบเซเนกัลนะครับประเด็นก่อนเลยนะนะครับวันนี้ ราคานะครับผมคือต้องบอกว่าโมร็อกโกโมร็อกโกแล้วเขาเจอใครเขาต่อเยอะนะต้องต่อเยอะไว้ก่อนตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับเพราะว่าอะไรข้อแรกคือเล่นในบ้านนะครับก็เหมือนบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนบอลทั่วไปเลยครับผมก็คือต่อต้องต่อก่อนวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่ราคาที่โมร็อกโกต่อต้องบอกว่าต่อน้อยนะ ต่อแค่ราคาปปปเป็นการจ่ายน้ำเก้าถือว่าต่อน้อยนะครับนะครับผมคนต้องการหลายคนทางผู้เปิดราคามาเขามองว่าแบบ ต้องให้เล่นโมร็อกโกให้ได้นะครับแต่เกมนี้จนาบอกเลยว่ามีโอกาสจบเสมอนะหรือแม้กระทั่งเซเนกัลอาจจะชนะในเวลาแต่ผลเสมอมีมากค่อนข้างมากจริงๆนะครับถ้าเกิดชั่งน้ำหนักกันนะครับราคาวันนี้นะครับโมร็อกโกแบกแค่ราคาปปอย่าลืมว่าล่าสุดที่เจอกันมานะครับ สามถึงสี่ เดือนก่อนโมร็อกโกแบกในราคาครึ่งลูกล้นเล่นในบ้านของตัวเองนะนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆถ้าใครได้ดูเซเนกัลในรอบที่ผ่านมาพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆนะแข็งแกร่งมากๆสำหรับเซเนกัลนะครับผมก็คือนักเตะมาดูโหต้องบอกทีเด็ดหลายคนเนี่ยอาจจะให้ดูเลยเนี่ยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเยอะมากอ่ะนะครับเซเนกัลเนี่ยนะครับผมหมักเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยชนะเปิดมาดูเซโรซาโดมาเน่นะครับผมเอนดาเยนะครับผมแจ็คสันนะครับผมกานาเกนะครับผมก็เอดูอาร์เมนดี้ก็พอจะรู้จักกันนะครับเดียร่าวันนี้คนที่บาดเจ็บก็คือไม่มีทางฝั่งของอิสไลคามาร่าลงไปถึงทางฝั่งของเอสเซนดาวนะครับสำหรับทางฝั่งเซเนกัลนะครับส่วนโมร็อกโกนะครับก็น่าจะพอรู้จักกันพอหอมปากหอมคอนะนะครับอ่ามัสลาอุยจากแมนยูนะครับผมอัชราฟฮากิมีบราฮิมดีอาร์จากทางฝั่งลีนแมดริดนะครับพอจะพอจะรู้จักกันนะครับซึ่งวันนี้โมร็อกโกจะไม่มีโรแมงซาอิดนะครับผมจอมเก่าแล้วก็ทางฝั่งของอัสซาดินโอนาฮีนะครับซึ่งในทางฝั่งฟุตบอลโลกที่กาตาร์โอนาฮีเล่นดีมากนะครับคือต้องบอกว่าในแนวรุกอะ ทางฝั่งโมร็อกโกหวังพึ่งบราฮิมดีอาร์มากนะครับผมค่อนข้างมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า เกมลุกมันแบบมันก็ถือว่าดูดีแหละแต่มันไม่ได้จัดจ้านถ้าเทียบกับทางฝั่งเซเนกัลคู่นี้อาจารย์บอกเลยนะถ้าไปคุณถ้าคุณไปโมร็อกโกนะเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเข้าฟุตบอลไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเข้าอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์เสียมากกว่าเข้า นะนะครับขนาดโมร็อกโกเขาเล่นในบ้านแล้วนะครับแต่อย่าลืมว่านะครับอย่าลืมนะนะครับราคาที่เปิดมาเปิดแค่ราคาพอๆถ้ามันจะแบบโอกาสชนะสูงจริงมันควรจะเป็นครึ่งลูกน้ำเก้านะครับผมเป็นอย่างต่ำนะอ่ะนี่จะอ่านราคาออกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้จะนามองเซเนกัลไม่แพ้ในเวลานะครับผมไม่แพ้ในเวลานะครับผมเผลอๆอาจจะหลุดถึงขั้นชนะได้เลยนะครับสำหรับเซเนกัลนะครับผมอ่ะแน่นอนนะครับผมตัวหลักก็คือซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับผมสำหรับศูนย์หน้าโอเคคู่แรกไปเซเนกัลวันนี้สามคู่พอนะอาจจะนะไม่เยอะแล้วพอเอาสามตัวเน้นเอาแบบกู้ศรัทธาก่อนนะครับกู้ศรัทธาก่อนสามตัวเน้นนะครับคู่ที่สองไปทางฝั่งคู่นี้ครับฟุตบอลทางฝั่งของอ่ะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ของร็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับวันนี้เปิดโมรินิวนะครับผมเจอกับทางฝั่งของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับต้องบอกก่อนว่านิวไม่ได้เป็นทีมที่มีเกม เกมทีมเยือนอ่ะโดดเด่นเหมือนในบ้านอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนิวมีผู้เล่นศักยภาพที่ต้องพูดแบบตามตรงว่านักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นอเล็กเมอร์ฟี่วาเลนติโนลิฟตราเมนโตเจคอบเมอร์ฟี่จามันรัสเซลฟาเบียนแชร์วิลเลียมโอซูราเอมินชคราฟรวมไปถึงทางฝั่งแดนเบิร์นแล้วมันเป็น ปัญหาที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลยังแก้ไม่ได้ใช้คำนี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็บทบาทฤดูกาลนี้ การเล่นในฐานะทีมเยือนนะครับยังขาดเรื่องของความสม่ำเสมออันนี้ต้องพูดแบบตามตรงสำหรับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับไปเจอวูฟตอนนี้ต้องบอกว่า อ่ะล่าสุดที่นิวคาสเซิลเล่นนะครับพวกเขาไปเล่นในบ้านก็ไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งต้องยอมรับว่าเกมวันนั้นนะครับสำหรับนิวคาสเซิลก็จัดผู้เล่นตัวจริงหมดเลยนะครับผมไม่จะเป็นพวกอันโทนี่กอร์ดอนนะครับผมอ่ะจาคอบเมอร์ฟี่นะครับผมยอนวิสซ่านะครับโจลินตันโตนาลี่บรูโน่กิมไรก็ลงสนามนะครับผมสำหรับทางฝั่งในเกมในค่ำคืนวันนั้นนะครับซึ่งถ้าถามว่าสภาพความสดคือบอกได้ก่อนครับว่าวูฟฤดูกาลนี้แย่มากแต่แต่นะใช้คำว่าบัตแต่นะครับวูฟแฮมตันของร็อบเอ็ดเวิร์ดเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะนะครับผมดูได้จากพวกเขาเล่นก่อนหน้านี้แพ้แบบรัวๆแต่วูฟแฮมตันเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้ใครมารู้สึกว่าห้าเกมหรือสี่เกมติดต่อกันละนะเดี๋ยวจะระเบิดดูนะ นะครับไม่แพ้ใครมาเนี่ยวูฟไม่แพ้ใครมาทั้งหมดสี่เกมติดต่อกันเสมอแมนยูแพ้ลิเวอร์พูลแค่ลูกเดียวนะครับผมแล้วก็ เล่นในบ้านชนะเวสต์แฮม สามศูนย์ นะครับผมเสมอไปด้าน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ชูอาชนะชูบิรีหกประตูต่อหนึ่งนะต้องพูดแบบนี้ก่อนว่าวูฟแฮมตันเริ่มกลับมาเข้าร่องเข้ารอยวันนี้วูฟเขาเล่นในบ้านได้เปรียบเรื่องของสภาพความสดและก็ที่สำคัญนิวคาสเซิลบทบาทมาเยือนที่โมรินอกไม่ดีครับนะนะครับนิวถ้าชนะคือเกมในบ้านนะแต่บทบาทในการเล่นในฐานะทีมเยือนต้องบอกเนี่ยแพ้เสมอเสมอนะครับผมแล้วก็ชนะมันมีชนะหนึ่งครั้งนะครับต้องบอกว่าสี่ครั้งหลังสุดชนะแค่ครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นสนามที่นิวคาสเซิลนะครับชอบคือจริงๆคู่นี้จะนาชอบทางฝั่งของอ่ารองวูฟมากๆนะนะครับผมจริงใจคือใจอีกใจนึงก็คือชอบสกอร์สูงเหมือนกันเพราะว่าวูฟไม่มีทางมาเล่นเกมรับอยู่แล้วนะนะครับตอนนี้เขาต้องเร่งเครื่องนะครับเพื่อคว้าสามแต้มนะครับเพราะว่าตอนนี้ตารางคะแนนของวูฟแฮมตันนะครับมีแค่เจ็ดแต้มถ้าเกิดชนะจะมีสิบซึ่งมันก็มีโอกาสอยู่นะนะครับซึ่งอาจารย์ก็ยังมองว่าวูฟแฮมตันของร็อบเอ็ดเวิร์ดครับนะครับผมวันนี้ด้วยสถานการณ์ที่ตอนนี้เข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นนักเตะเล่นเข้าที่แบบเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับสำหรับชุดนี้นะครับอาจารย์มองว่า วูฟมีโอกาสไม่แพ้นะครับเผลอๆลุ้นถึงขั้นชนะนิวคาสเซิลในบ้านได้เลยนะครับต่อให้วูฟเกมรับไม่ดีนะครับแต่ช่วงหลังก็ปรับเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ทำได้ดีนักเตะค่อนข้างเข้าใจระบบสามห้าสองแล้วนะครับผมรวมไปถึงนิวคาสเซิลไอ้ที่จะนาบอก นิวผู้เล่นไม่เต็มจริงๆนะครับใช้ผู้เล่นหน้าเดิมๆเลยก็คือเตะเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยนะนะครับพาวิบรานนะครับอันโทนีกอร์ดอนนะครับยอนวิซ่าแล้วสภาพความสดนะครับผมนิวเป็นรองวูฟแฮมตันแบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะวูฟได้พักมาแบบเต็มๆส่วนนิวเพิ่งเจอนิวคาสเซิลเมื่อสองวันสามวันก่อนสองวันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเกมวันนี้ครับไปทางฝั่งของรองวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ในราคาครึ่งพบลูกกับเป็นฟุตบอลคู่ที่หนึ่งนะ ไปรองวูฟเป็นฟุตบอลคู่ที่หนึ่งอ่ะคู่ที่สองขอไปคู่ที่สองนะครับโอเคไปต่อคู่ที่สามอ่ะเรายกไปทางฝั่งลาลีกาสเปนบ้างตรามีแอตเลติโกมาดริดของดุกุนซืออย่างเดียโก้ซิมิโอเน่นะครับผมอ่ะเมื่อวานนะครับผมทางฝั่งบีลีเนี่ยนะครับผมก็ไปแพ้กับทางฝั่งเบติส สองศูนย์ นะครับผมวันนี้เป็นคิวของแอตมาดริดครับของกุนซืออย่างเดียโก้ซิมิโอเน่จะเล่นในบ้านนะครับที่เมโทรโปตาลิโนนะครับคิดถึงแอตมาดริดก็ต้องคิดถึงเกมในบ้านที่เมโทรโปลิตาลิโนนะครับถ้าคิดถึงนิวคาสเซิลต้องคิดถึงที่ทางฝั่งของเซนต์เจมส์ปาร์คแบบนี้มันมีความแบบมันมีความแบบกระหาย aggressive บรรยากาศนะครับผมแบบอุณหภูมิทุกอย่างนะครับผมแล้วสังเกตว่าแอตมาดริดเวลาเล่นในบ้านเขาแข็งแกร่งมากมันเจออาราเบสอาราเบสเป็นบอลโตต้องบอกว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับผมแล้ววันนี้แอตมาดริดไม่มีโกเก้กับกิลองมองกิลองกิมองลองเล่ส่วนทางฝั่งอาราเบสของเซียเอดูอาโดอ่าคูเดตนะครับวันนี้จะไม่มีคือตอนนี้มาพร้อมขออภัยนะครับผมก็จัดเต็มครับผมมาติเนสนะครับผมอาคาร์ลอสนะครับวันนี้พร้อมลงอีบานเนสนะครับผมวันนี้พร้อมจัดเต็มนะครับผมแบ็คขวาจะเป็นเจออโต้นะครับผมซึ่ง อาจารย์นามองว่าเกมวันนี้นะครับผมถ้าเรามองไปเรื่องของการเล่นวันนี้ราคาที่เปิดมาเปิดเป็นทางฝั่งของแอตมาดริดนะครับแบกในราคาหนึ่งลูกคั่วเป็นการจ่ายน้ำแปด สูงต่ำเปิดสองลูกครึ่งราคาหน้าบอลกับสูงต่ำเปิดมาค่อนข้างที่จะเบียดครับนะเบียดนะครับผมคือมองว่าเกมวันนี้อาจารย์นามองแอตมาดริดมีแน่ๆหนึ่งเม็ดแล้วด้วยสไตล์และก็วิธีการเล่นบวกกับทางฝั่งอาราเบสเอาจริงๆนะครับผมพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับในฐานะทีมเยือนนะครับอาจจะไม่ได้ดูเลวร้ายมากแต่พวกเขาคือหนักไปทางแพ้ นะอาราเบสคือหนักไปทางแพ้นะครับไม่ค่อยเสมอนะครับถ้าเราดูจากการเล่นในฐานะทีมเยือนเตะไปเก้านัดแพ้ไปถึงเจ็ดเกมยิงได้แค่สี่ประตูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกมรุกไม่สามารถนะครับคุกคามแอตมาดริดได้ก็รอโดนเม็ดสองไปนะครับเพราะฉะนั้นจะเอาว่าคู่นี้แอตมาดริดมีแน่ๆนะครับแล้วอย่าลืมว่าบีลินทำแต้มหล่นนะครับเพราะฉะนั้นแอตมาดริดวันนี้ต้องทำแต้มสามแต้มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะนามองว่าแอตมาดริดอ่ารอลุ้นเม็ดสองแล้วกันและจะนามองเม็ดสองก็มีได้นะครับสำหรับแอตมาดริดนะครับผมคู่ที่สามไปทางฝั่งของต่อแอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมวันนี้เอ่ออาราเบสมาเยือนก็แพ้ครับส่วนว่าแพ้เลยแพ้ สองหนึ่ง แพ้ สองหนึ่ง แพ้ สี่หนึ่ง แพ้ หนึ่งศูนย์ แพ้ สองหนึ่ง อาจารย์คือมองว่าวันนี้คือหนึ่งลูกมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งลูกมีแล้วนะครับผมคือเม็ดสองอาจารย์ลุ้นว่าอ่ะ คือถ้ามันไม่มาเราอย่างน้อยเราก็แค่เสียครึ่งแต่หนึ่งลูกมีแน่ๆสำหรับแอตมาดริดนะครับและผลงานในบ้านคุณดูครับนะผลงานในบ้านโหดมากๆแอตมาดริดสิบเจ็ดเกมติดต่อกันนะครับผมเสมอแค่สองเกมนะครับหนึ่งในสองเกมคือเกมฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเกมในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของ อัลลาเบสนะครับมองว่าหนึ่งลูกมีแน่นะครับแล้วต้องบอกว่าวันนี้ตราหมีนะครับผมดูผู้เล่น เนี่ยฮูลิดาวเรสอเล็กซานเดอร์โซรอสนะครับพร้อมลงนะครับพร้อมลากตะข่ายนะครับผมบารยศก็คุมแดนกลางวันนี้มาเต็มนะครับแต่โอบักเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับไปแอตมาดริดต่อในราคาลูกควบนะครับหรือถ้าใครกลัวนะนะครับรอจนให้บอลเตะสักห้าทีก็ได้ราคามันจะลงมานิดนึงนะครับค่อยกดก็ได้แต่จะนำเอาหนึ่งลูกมีแน่ๆวันนี้สามคู่คือจะจะนาคัดแบบคัดแบบชัวร์ๆเอาแบบเอาแตกจริงๆนี่ครับผมสำหรับสามคู่นี้อ่ะสามคู่นี้มีอะไรบ้างถ้าคิดเห็นตรงกันก็จัดหนักจัดเต็มนะนะครับสามคู่วันนี้คู่แรกไปรองเซเนกัลนะครับใน ราคาครึ่งลูกเป็นคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองไปรองวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับครึ่งควบลูกเป็นคู่ที่สองและคู่ที่สามไปต่อแอตเลติโก มาดริดนะครับในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับวันนี้ฝากไว้สามคู่อย่าลืมกด subscribe กดติดตามวันนี้จะลากราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ